สวัสดีครับ อยู่กับพี่เล็กสายดัน
ลงแนวละ
ในมือนี้มาเบิ่งเสี่ยต๊ะครับซ่อมเกียร์ เบิดไปเท่าไหร่จาน
จ้า
จานเบิดไปเท่าไหร่ค่าอะไร
เฮ้ยสองหมื่นกว่าเบา
สองหมื่นกว่า อันนี้ นี่เห็นว่าอันนี้ อันนี้เท่าไหร่นี่
ๆอันนี้ร่วมร่วมทั้งหมดเลย
ค่าอะไรอ่ะ
นะอันนี้ได้ได้เกียร์เลยมันเครื่องมันทันไทย
ขี่ได้ไหมนี่
บอ
เดี๋ยวพาไปขึ้นขั้นแดงเอาไปวะ
เออเดี๋ยวขั้นแดงมา
ฮะ
เดี๋ยวขั้นแดงมา
เดี๋ยวอุ้ยถอยใส่นี่เลยเนาะย่างขึ้นเลยบ่ต้องใส่บันได
เอาขั้นแดงมาจวดเลยไปไปขี่ไหม
เอ้ยให้รถแล้วก่อน
เอาเนาะเดี๋ยวได้เรือ
เดี๋ยวพาขึ้นท่านเลย
เออ เนาะเดี๋ยวมือหลังว่างเขาเอาได้เรือมาล่องนะเขาเนาะ
ได้
เออจัดไป
บ่แม่นท่านเลยบ่ได้เช็คแล่นไปล้อหลุดเด้อบ่รถไผบ่ฮู้นำเด้อ
หลอกสูตรเนี่ย
เป็นนะมันที่มีปากของอยู่
เฮ็ดอิหยังกันครับ
แง
อืม่ เอ้ยได้สูตร
แง่
เฮ้ยน้ำแน่บ่สิลอก
ได้สูตร
โอ้ย
ให้ลอกน้ำแน่ครับ
เราบ่ให้หลอกกันบ้านกันดิ
อืม
คู่สิดา
สร้างเดี๋ยวยามมีเหตุฉุกเฉินผมสิโทรหา
ยังยังยังเทื่อทันแต่ว่าเขาบ่ได้เปลี่ยนทั้งสองชิ้นส่วนว่าตั้งแต่บาบาซีนนี่มันสึกหมดละ
ครับ
ถ้ามันสึกตัวนี้เขาเขาเปลี่ยนซีลใหม่เขาก็ต้องรับรับตัวนี้ให้มันจักหน่อยนึงคือคือตัด แต่เราต้องหาครีมปาด
อ๋อให้มันให้มันหัดกับแกนนี้มันจังได
แม่นถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เอาแล้วเราสิต่อคือจั่งใดบัดนี้คือหมุน
หึ หมุนเข้า
ให้มันกอดกันเองบ่
ครับ ครับ มันมีเกี่ยวของมันอยู่ มีเกี่ยวตัวนี้เห็นบ่เกี่ยว อืมมันติ
อืม อ๋อมันจะมีฝั่งตัวผู้ตัวเมียจังซี้บ่
แม่นถูกต้องครับแล้วก็ตัดออกหน่อย
อ๋อบ่อย่างนั้นเราก็หมุนสวมเข้าไปเลย
ตัดตัดออกจากนิดนึง
ให้มันให้มัน
นี่ครับท่วมหัวตาเด้
นี่หา
ให้มันหัดกว่าเก่า
ให้มันน้อยลงจักหน่อย
ครับให้มันฟิตให้มันฟิตครับ
ให้มันฟิต
ครับแล้วตอนใส่เขาก็หมุนออกหน่อยหมุนเข้าเพราะว่ายามเขา
มันเป็น
อ๋อบัดยามนั้นก็ให้มันปึ๊บเข้าไป
ขันเข้า แม่นถูกต้อง
โอ้มันก็น้อยเนาะ
มันหน่อยมันใส่ยาก
มันมาใหม่ๆมันก็สิบ่แน่นอยู่บ่
บ่นี่เด้พวกแกนเรามันเป็นห้อยเป็นหยังแล้วเด้
ตัวเปลี่ยนเฮาเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เปลี่ยนทั้งสองชิ้นส่วน บาซีลเฮาบ่ได้เปลี่ยน
อืม
ตัดอย่างเงี้ยตัดต้องหาคีมมันคมๆเลย
สงสารมันบีบ่
มันบี้เข้า
เป็นสูตรครับ เป็นสูตรบักแซมส่วนไปถ่ายเคเอ็มอ่ะ
ไปวะ
โอ้ยส่วนตาไปนำเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งขั้นแดงเนาะ
เออ
เออเช็คขั้นแดงเรื่อยๆแล้วเนาะ
เดี๋ยวส่วนส่วนอันส่วนย้อนว่าอยากไปก็ว่าเออเดี๋ยวไปหาเด็กน้อยมาก่อน
เดี๋ยวก็
จับวะอื้อวะมีปากมัน
มันมีปากตัวตัวนี้เฮาก็ตัดทางตัวแม่เด้อมันจะมีบ่แม่นตัดทางที่ม้วนผิดเด้
มันดีทั้งน้อยด้วยเนาะ
นี่ทางเดือยเข้า
อืม
ไปนอนใส่อยู่พุ่นแล้วบ้านนี้พออยู่ปุ่มตอนค่ำมาตะเว็นตกดินแล้วเราไปคิดเบ็ดกลางคืนเด้ไปกับผู้ใดบอกผู้อยู่
ตัดให้หูมันกลมๆงามๆเนาะ
อืมครับต้องหาที่คมๆมันก็ได้
หมุน
จั่งซั้นมันดีเข้ามันมันสิบ่ถือ
กราบว่ะ นี่มันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆบ่หวงวิชาบ่หวงวิชา
ครับ คันว่าคันว่าเราเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ก็บ่ต้องตัดเพราะว่ามันมันมัน standard เนาะ
ครับ
อันนี้มันรัดตัวนี้เราก็ต้องซอยเหลือมันจักหน่อยหนึ่งรัดเข้าเพราะมันมีมันมีร่องที่มันเกิดจากการเสียดสีของตัวนี้
ครับ อืม
ครับ
ไล่ระบบทั้งคันเท่าใดครับนี่ช่างค่าแรงนี่
โอ้
โอ้
<laughs> คิดเป็นมือดีกว่าบ่
ไล่ระบบทั้งขั้น อันนี้กะว่าสิบ่เฮ็ดเองเลยวะนี่
เอาว่าถามเช็คราคาแล้วเนาะนังเจียแบบว่าเฮา
ช่างช่างจะบอกว่าเคยรับเฉพาะจุดว่าซั่น
มารับเฉพาะจุด เวลาเฮาไปสอบมันก็เป็นจุดเป็นจุดแม่นบ่
ช่างบอกว่าเคยเฮ็ดเฉพาะจุดนี่
ไปกับไปก็ดีกันนะ
อย่าว่าให้เช็คเบิดคันมีลูกค้า มีลูกค้าโทรมาบ่แบบเอ้ยลูกค้าขอมาบ่แบบว่าให้เช็คทั้งคันไหม
บ่มีดอก
มีแต่เช็คบางจุดแค่นี้บ่
แล้วก็บ่มีสร้างก็บ่รับพร้อมเพราะเว้นมันบ่มีเวลาหลายปานนั้นแต่ละคันคือสิซอยเหลือกันเป็นจุดๆไปนะ
เป็นจุดๆเนาะ
อืมเพราะว่าถึงรับหมดก็โอ้โฮ
โอ้โห
มันบ่ทั่วถึงดอกครับ
อุตส่าห์ว่าลางหาอยากมีคนนี่เฮ็ดทั้งคันจั่งซี้
บ่มีดอกขนาดเข้าในศูนย์ยังบ่บ่ได้เฮ็ดเบิดคันดอกเฮ็ดเฉพาะจุด
ลูกค้าสั่งจุดใดจังเฮ็ดจุดนั้น
แม่นโหมันเป็นเขาคิดค่าเป็นจุดๆเด้
อืม
ถ้าอู้ถ้าเฮ็ดทั้งคันเดี๋ยวก็เปลี่ยนนั่นเป็นนี่บางบางลูกค้าบางคนก็อู้ทำไมเปลี่ยนเยอะแม่นบ่อันนั้นคือเปลี่ยนอันนี้คือเปลี่ยนแม่นบ่ล่ะ
อืม ก็เบิ่งเบิ่งเงินในกระเป๋าพร้อมมันหลาย
เฮ็ดเองอะสบายใจสุดตัดสินใจ
เฮ็ด เฮ็ดเป็นน่ะมันไคอยู่
ตัดสินใจเอาเลยว่าตัวนี้กูตัวนี้จึงเปลี่ยนนี่บ่เปลี่ยนแม่นบ่
เฮ็ดเองแหม
เดี๋ยวนี้
ประหยัดคันแม่นจะจะพอว่า
มันมันบ่ได้นั่นปานใดดอกเดี๋ยวนี้มันมันเพราะว่าส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็ใช้ไป เพราะว่ามันหลายเงินหลายตังค์
แม่นแล้วเนาะ
ยังบ่ทันลงทุนเลยหมดเป็นเกือบแสนแล้ว
อืมยังบ่ทันได้อิหยังเลย
เกี่ยวข้าวก็ขาดทุนจ้อย
ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ลงงานเลย เดี๋ยวนี้ก็ส่วนมากส่วนส่วนหลายน่ะที่ซ่อมไปเที่ยวไปซ่อมไปเที่ยวไป
มันเสียจุดใดก็อันนี้ว่าติ
อันนี้
คันเราสิไปแบบ
แบบ
เฮ็ดไปเบิดเลยก็โอ
โอ้้
เอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้อันนี้ต้องเต็มระบบ
เบิดหลายเบิดหลายเบิดหลาย นี่เต็มระบบ
เต็มระบบ เต็มระบบ ออปชั่นเต็มขั้นนี่บอกเลย เสียการงานบ่ได้เสียหน้าโอ้ย
เสียนะฮะ
บ้าบ่
บ่บ้าดอก
บ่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 แม่นสูตรได้เลขคือบ่สิเกี่ยวไว้ทั่วไปอันนี้ต้องเต็มระบบ
โอ้ยไอ้เกี่ยวบ่มีเสีย ระดับเทพบื้อ
เฮ็ดไว้
เดี๋ยวสิไปแข่งกันเด้อนี่เฮาหาหม้องเกี่ยวให้นำแหน่เด้อ
เนี่ยรถรถไม่เคยใส่นี่ถ่าแข่งเลย
ของอ้ายพัน
ถ่าถ่าแข่งรถใหม่ยังไง
ของอ้ายมันพันข้อว่ะ
อันนี้ก็บูที่สุดได้นี่จะเบิ่งนี่
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใบเฟือง
เนี่ยนี่จะสูตรได้บ่นี่จะสิเกี่ยวได้บ่นี่เกี่ยวดันเขานี่
ใบไอ้นั่น
เกี่ยวดันสูตรได้บ่
มันบ่ค่อยกลืนมันเป็นน้ำเมี่ยง มันเข้าไปแล้วมันคายออกมาเป็นน้ำใบตัวนั้นบ่
มันมันอิ่มเหรอวะครับ
มันอิ่ม
มันอี
เออ มันอิ่ม
อิ่มมัน
มันไม่อยาก
โอ
คายออกไม่อยาก้คายออกตัว
ใบอันนั้นมันเบิดแหมใบสแตนเลสอะอยู่น้ำ
ไปเกี่ยวนะ
หมุนเข้าเข้าไปนั่นแหม
เกี่ยวมันหมด
เอาไอ้ตัวเป็นๆเออ
เออ
แม่น
เจ้าก็บ่ซื้อใส่เนาะ
ห่วยว่าเสียว
บ่แม่นมันกินหดหัวน็อตแล้วบ่
ว่าเสียวให้มันลูบไปเลยแหม
โอ้
แม่งปีกายมันบ่ดูดเข้าเลยมันคายออกมาขึ้นอวกอากอวกอาก
เออสร้างบ่เอาอันนั้นห้องไปยังไงบ่ที่มันห้องมาไหม
ใส่คือเก่าบ่
ใส่เขาอีกบ่มั้ง
มันก็คงได้ส่ำนั้นล่ะ
แม่นบ่
เออ มันมีเรื่องฮู้ซะมันล่ะ
โอ้ย
แต่
บ่ตัวเก่ามันใส่อันนั้นห้องมาดิ
มันย้านลูกยางออกเนาะ
เออนั่นแหละ
มันบ่มีทางออกได้ดอก
มันบ่ออกดอก
เออ
มันอ่อนมันที่ว่ามันกันออกเขาเอออย่ามันมันมันหัว
อืมพอได้บีบบีบ
เออมันหัวออกเพิ่นก็เลยกันไว้ออกความเข้าใจเพิ่นว่าคือกันไว้บ่ให้มันดันมันมันออก
ลองเบิ่ง อืม อย่างซีนมันถอยออกมาหน่อยหนึงสินะ
อืมเพิ่นก็นั่นล่ะความเข้าใจความเข้าใจเพิ่น
อันนี้เขาเอื่นว่าลืนคู่
อันนี้ใส่นี่แล้วก็แล้วแม่นบ่
นี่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 
เออ
นี่บอกว่า
แท็กก็บ่ต้องใส่
นี่เด้นี่เด้
ห่วย
โอ้ย
แท็กใส่ยามหลัง
อันนี้เขาเอื่นว่าลืนคู่นี่สีใส่มานี่
แท็ก แท็กให้เจ้าของใส่เองจ้างบ่ต้องมาซอยไทย
เอามันซ้อนกันสองตัวแล้วบ่ล่ะ
เบิ่งเด้อครับนี่ซ่อมเกียร์นี่จักสิเบิ่งหยังดอกนี่รถหลายๆปี ได้เปลี่ยนแท้ครับนี่
หามันบ่ล่ะ
น้าเลย
นี่ตัวนี้ครับ
ตอกตรงนี้
ได้เปลี่ยนแท้ครับ นี่ครับมันตัวเนี้ย
เอาครับบ่ถึงนั่นต้องตอกเขา
ตัวนี้มัน
อืม
มันหลุยง่ายครับนี่
ดันดัน
หลุยง่ายเงี้ยจิ๊บ
เหลือเหลือซึ่งยางอย่างนั้นเป็นเด็กอยู่เลย
ปอกแป๊ก ครับโดนโดนไป
จับเลยวะ
เผารูดครับนี่ อาจารย์
นี่เขาเรียกว่าหลืนคูนะ อันนี้หลืนคูนะนี่เขาไม่ให้ใส่แต่เราใส่เลย
เออสร้างบ่ใส่ให้ไปบอกสร้างใส่ให้เงึดหลาย
ของแท้เนาะลืนคู่เนาะนี่เราก็ลืนคู่
สร้างก็เลยต้องแบบยอมใส่ให้อะ
ทางก็ตามใจนะบ่ทันบ่ได้บ่จ่ายค่าแรงเนี่ยเอาเอาวะ นี่สั่งได้ตลอดลูกพี่ อยากได้ตัวไหนสั่งเลย เดี๋ยวลูกพี่จัดให้มาสั่ง
เดี๋ยวพาไปถ่าย KM
เดี๋ยวไปเบิ่งที่เหลือเฮาเดี๋ยวขอสิไปเบิ่งที่เหลือ
เบิ่งเทรลเลอร์นะ
อืม เอ้ยจ้าเป็นวะ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอ
อยากได้หยังลูกพี่ใส่ให้เบิดเลยว่าสั่งยังไงลูกพี่ใส่ให้ใส่แบบนั้นเลยเหรอ ของแท้แล้วเอ้าแน่นดีอยู่ได้หลายเลย
เออ มันก็ซอยได้แหละเนาะ
ดีอยู่ได้ล่ะว้า
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ